เอาจริงๆเลยนะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะนับเธอเป็นเพื่อนหรอก
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ วันนั้นฉันไม่น่าช่วยเธอไว้เลย
คนเนรคุณคนอย่างคุณคงไม่มีวันเจริญหรอกค่ะ
ถ้าเนรคุณคนแล้วได้แบบนี้ ฉันจะเนรคุณทุกวันเลย
CVM Film
ข้าวเหนียวหมูปิ้งร้อนๆจ้า ชุดละยี่สิบสามสิบมาเลือกดูกันได้เลยนะ
ฉันเอาหมูปิ้งสองชุดกับข้าวเหนียวหนึ่งห่อจ้ะ
ได้จ้ะ
เท่าไหร่จ้ะแม่ค้า
หกสิบห้าบาทจ้ะ
เหรียญนะจ๊ะ
ได้ โอเค พอดีนะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ หมูปิ้งจ้า หมูปิ้ง อ้าวยก ไปทำงานแล้วเหรอ
อืม วันนี้มีประชุมมาดิ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย
งั้นเอาหมูปิ้งฉันไปกินสักชุดไหมอ่ะ
หนีไม่เอาอ่ะ เธอเห็นกระเป๋านี่ไหม คนที่แต่งตัวแพงๆรวยๆ ลักชัวรี่แบบฉัน ใจหิ้วหมูปิ้งข้างทางไปกินด้วยเนี่ยนะ อี น่าอายอ่ะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะ ใบนี้สวยจัง อยากได้อ่ะ
กระเป๋าแบรนด์เนมที่ซื้อกองไว้ที่บ้านยังเยอะไม่พอเหรอจ๊ะ
ไม่พอหรอก ยิ่งฉันมีของพวกนี้เยอะมากเท่าไหร่ ฉันก็จะยิ่งดูรวยมากเท่านั้น
งั้นถ้าแกรวยจริงก็อย่าลืมคืนเงินฉันด้วยล่ะ
เออน่ะ ฉันไม่ลืมหรอก
ขอโทษนะครับ เคยเห็นผู้หญิงในรูปไหมครับ
อ๋อ รู้จักค่ะ เพื่อนฉันเอง
ผมเป็นเพื่อนที่ทำงานหยกครับ เขาหายไปหลายวันจนตอนนี้โดนหัวหน้าไล่ออกแล้ว
ไล่ออก โดนหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โถหยก มิน่าทำแบบนั้นเลย เอาไว้ฉันบอกหยกให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่าคะ
หยกเขาติดเงินผมไว้ห้าหมื่นฝากบอกให้เขารีบคืนด้วยนะครับ
ห้าหมื่นเออเดี๋ยวฉันจ่ายแทนให้เองก็ได้ค่ะ
หมู เธอรู้จักผู้ชายคนนั้นด้วยเหรอ
ไม่รู้จักหรอก เห็นเขาบอกว่าเขามาตามหาเธอน่ะ
ฮะ ว่าไงนะ แล้วเธอได้บอกที่อยู่ฉันไปหรือเปล่าเฮ้ยมาตามทวงหนี้ฉันแน่ๆเลย ไม่ได้แล้ว ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
หยกหยก ใจเย็นๆ ไม่มีใครมาตามทวงหนี้เธออีกแล้ว เพราะฉันใช้หนี้ให้เธอไปแล้ว
นี่ เธอใช้หนี้แทนฉันจริงเหรอ
อืม
ขอบใจนะลูกหมูที่ช่วยฉัน ถึงแม้ตอนนี้ชีวิตฉันจะไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ฉันก็ยังโชคดีที่มีเธอเป็นเพื่อน
ใครบอกว่าไม่เหลืออะไรล่ะ ไหนๆเธอก็ว่างงานแล้ว ลองเอาหมูปิ้งฉันไปขายดูไหม มันอาจจะไม่ได้สร้างกำไรมากมาย แต่มันก็พอเลี้ยงชีวิตได้นะ
ชีวิตฉันไม่มีอะไรดีไปกว่าการมีเธอเป็นเพื่อนแล้วลูกหมู ขอบใจจริงๆนะ
แม่ค้าเมื่อเช้าฉันลองกินหมูปิ้งร้านนั้นน่ะรสชาติเหมือนของแม่ค้าเลยนะ
อ๋อ พอดีฉันให้สูตรเพื่อนไปขายนะคะ ยังไงก็ฝากไปอุดหนุนเขาด้วยนะคะ
หูยแบบนี้ไม่กลัวโดนแย่งลูกค้าหรอคะฝั่งนู้นขายดีกว่าขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
ไม่หรอกค่ะ ถ้าเขาขายดีก็ยินดีกับเขาด้วย
งั้นก็ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะค่ะได้ยินคนฝั่งนู้นคุยกันว่าเขาขายหมูปิ้งจนได้ดิบได้ดีมีเงินซื้อบ้านหลังใหญ่เผลอๆรวยแซงหน้าแม่ค้าไปแล้ว
ตอนนี้เขายังอยู่ที่ร้านไหมคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยอร่อยชุดละห้าสิบเองจ้า
โห หมูปิ้งน่ากินจังเอาชุดหนึ่งจ้ะแม่ค้า
ได้จ้ะ นี่จ้ะห้าสิบบาท
หยกขายชุดละห้าสิบบาทเลยเหรอเนี่ย
เพราะแบบนี้ไงคะถึงได้เงินเป็นกอบเป็นกำ
หยก
ลูกหมู
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
มีตาดูเองก็น่าจะรู้นี่ เอ้าหลบไปสิอย่ามายืนขวางหน้าร้านฉัน
อ้าว นี่คุณ คนเข้ามาเพราะคิดถึง มาไล่เขาแบบนี้ได้ยังไงคะ
นั่นน่ะสิ ทำไมถึงมาไล่ฉันแบบนี้ล่ะ
ก็นี่มันที่ของฉัน ฉันจะทำอะไร จะพูดอะไร มันก็เรื่องของฉัน อีกอย่าง ฉันก็ไม่มีอะไรจะคุยกับแม่ค้าจนๆอย่างเธอ
หยก ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ ฉันเป็นเพื่อนเธอนะ
ก็แค่เพื่อนปะ เอาจริงๆเลยนะ ฉันก็ไม่ได้อยากจะนับเธอเป็นเพื่อนหรอก เพราะว่าเธอมันโง่ ดูสิ ฉันมาขายที่หลัง แต่ตอนนี้ได้กำไรเป็นบ้านหลังใหญ่ละ เธอล่ะ มีอะไรบ้าง มีแค่ผ้ากันเปื้อนเก่าๆ กับเศษเงินในบัญชีน่ะเหรอ อย่ามาตีสนิทกับคนรวยอย่างฉันเลย
ก็ที่เธอมีเงินมีบ้านได้ ไม่ใช่เพราะสูตรหมูปิ้งของฉันหรอ
แหม แค่สูตรหมูปิ้ง ฉันหาเอาเองตามเน็ตก็ได้ ถ้าสูตรเธอมันดีจริง ทำไมไม่รวยเหมือนฉันล่ะ
คนเนรคุณคนอย่างคุณ คงไม่มีวันเจริญหรอกค่ะ
หรอ ถ้าเนรคุณคนแล้วได้แบบนี้ ฉันจะเนรคุณทุกวันเลย
โยก ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ วันนั้นฉันไม่น่าช่วยเธอไว้เลย
เออ ฉันมันก็เป็นคนแบบนี้แหละ แล้วใครขอให้แกช่วยล่ะ สมน้ำหน้า
ร้อยนี่จ้ะ
ขอบใจจ้ะ
ลุงหมู
เฮ้ย โยก ทำไมสภาพเป็นแบบนี้ล่ะ
มีคนเอาคลิปฉันทะเลาะกับเธอไปลงโซเชียล ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครมาซื้อหมูปิ้งร้านฉันอีกเลย ถึงฉันจะเป็นเพื่อนที่ไม่ดี แต่อย่างน้อยก็เห็นแก่ความเป็นเพื่อน เธอช่วยฉันอีกครั้งได้ไหมลูกหมู
อย่าช่วยนะคะแม่ค้า คนที่ได้ดีแล้วลืมตัวแบบนี้ ถึงช่วยไปก็กลับมาทำซ้ำอีกค่ะ
ฉันเข็ดแล้วล่ะค่ะ หยก นอกจากเธอจะไม่สำนึกบุญคุณที่ฉันเคยช่วยแล้ว เธอยังไล่ฉันเหมือนคนไม่รู้จัก ที่เคยช่วยเหลือไป ฉันจะถือซะว่าทำบุญ หลังจากนี้ ฉันจะไม่ยอมโดนเอาเปรียบอีกเด็ดขาด
ลูกหมู แล้วฉันจะทำยังไงดีอะทีนี้
อยู่นี่นี่เองนางหัวขโมย
อะไร ขโมยอะไร ฉันไปขโมยอะไรของแกตอนไหน
แกไม่ต้องมาทำเป็นไขสือ ฉันไปเปิดกล้องวงจรปิดดูมาแล้ว กระเป๋าแบรนด์เนมของฉันที่หายไป ที่แท้ แกก็เป็นคนขโมยไปนี่เอง
สวยแล้วสิเรา
ถ้าแกไม่อยากให้ฉันเอาเรื่อง แกต้องไปเอากระเป๋ามาคืนฉันภายในวันนี้ เท่านั้น
ฉันจะเอากระเป๋ามาคืนได้ยังไง ฉันขายเป็นเงินไปหมดแล้ว
งั้นแกก็เตรียมตัวเข้าคุกได้เลย เพราะว่าฉันจะไปแจ้งตำรวจ ทีนี้แกไม่รอดแน่
ร้านก็เจ๊ง เงินก็ไม่มี แถมยังจะมาโดนตำรวจจับอีก ไม่น่าเนรคุณคนเลยฉัน เอาไงดีเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจ